ผบ.ตร.สั่งตรวจสอบบ่อนตามเบาะแสนายชูวิทย์ขณะที่3มิติลงพื้นที่พบบางแห่งปิดแล้ว คุมตัวพันตรีทหารช่างกองทัพภาคที่3ที่ถูกกล่าวหาพัวพันยาเสพติดพันล้านเข้ากรุงเทพ กรรมาธิการตำรวจลงพื้นที่สกลนครติดตามกรณีตำรวจยิงผู้ต้องสงสัยยาบ้า พบโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมย่านไทรน้อยยังเดือดร้อนแม้น้ำจะลดกว่า1เดือนแล้ว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติวันนี้พฤหัสบดีที่ 26 มกราคมนะครับเรายังคงติดตามเรื่องบ่อนในกทมนะครับวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งตรวจสอบบ่อนพนันตามเบาะแสของนายชูวิทย์ KamolDavis อย่างเร่งด่วน และต้องรายงานผลให้ทราบภายใน 30 มกราคมนี้นะครับ และวันนี้ทีมข่าว3มิติได้ลองลงพื้นที่ตรวจสอบที่ตั้งบ่อนตามที่นายชูวิทย์ออกมาเปิดโปงพบว่ามีบ่อนอยู่จริง และบางส่วนปิดให้บริการไปแล้ว ติดตามกับคุณสุภโชคโอภาสกุลครับ
หนึ่งใน 22 บ่อนแฟรนไชส์ที่นายชูวิทย์ KamolDavis ออกมาเปิดโปงอยู่ภายในซอยแฮปปี้แลนด์ย่านลาดพร้าวตามข้อมูลที่นี่เป็นบ่อนในเครือส.สมหมายและจะใช้สีเขียวเป็นสีเด่นในร้านไล่ตั้งแต่ชุดพนักงานไปจนถึงอาคารสถานที่แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงไปแล้ว ทีมข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบตามพิกัดในแผนที่ก็พบตึกแถวแห่งหนึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางซอยแฮปปี้แลนด์พอดีแต่ตัวอาคารยังคงเป็นสีเขียวไม่ได้เป็นสีม่วงตามข้อมูลแต่อย่างใดจึงรีบติดต่อกลับไปยังนายชูวิทย์อีกครั้งก็ได้รับคำยืนยันว่าถูกที่อย่างแน่นอนแต่ที่มองไม่เห็นเป็นตึกสีม่วงเนื่องจากวันนี้มีรถร่วมบริการมาจอดขวางหน้าร้านจนมิดชิดซึ่งบริเวณชั้นหนึ่งที่รถจอดขวางนั่นเองคือจุดที่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วง จากการสอบถามพนักงานร้านค้าในบริเวณนั้นทุกคนต่างยืนยันตรงกันข้อมูลนายชูวิทย์เป็นของจริง ในการสำรวจพบว่าทางเข้าเป็นประตูอลูมิเนียมแกร่งอย่างดีและแยกกันอย่างชัดเจนกับประตูทางขึ้นห้องพักซึ่งยังคงใช้สีเขียวตามเดิม แต่จากข้อมูลของทีมงานนายชูวิทย์ระบุว่าประตูหน้าคือประตูหลอกเพราะผู้ที่จะใช้บริการจริงๆต้องเข้าประตูทางด้านหลังเท่านั้นที่สำคัญหลังจากเปิดโปงไปเมื่อวานนี้บ่อนดังกล่าวได้ปิดให้บริการแล้วแต่เบื้องต้นยังไม่พบการขนย้ายสิ่งของออกมาแต่อย่างใด เช่นเดียวกับบ่อนอื่นๆอีก 21 แห่งทั้งในเครือส.สมหมายและตือมังกรทองต่างปิดให้บริการไปแล้วทั้งสิ้น ในวันนี้พลตำรวจเอกเพียวพันธ์นามพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้พลตำรวจตรีวิชัยสามประภัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมารับเอกสารหลักฐานทั้งหมดจากนายชูวิทย์ที่รัฐสภาพร้อมนำคำขอบคุณจากผบ.ตร.ฝากมาถึงนายชูวิทย์ด้วยที่ช่วยเป็นกระจกเงาให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองโดยยืนยันจะดำเนินการตรวจสอบอย่างจริงจังขณะที่นายชูวิทย์ยินดีให้ข้อมูลกับทางตำรวจแบบไม่ปิดบังเพียงแต่ขอให้สามารถเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องให้ได้เพราะหลักฐานชัดเจนอยู่แล้ว
มอบเอกสารชุดนี้ ให้ท่านผบ.ตร. ต้องขอแจ้งความน้อยใจนิดนึง ว่าถ้าท่านผบชน.ไปบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายไม่ทราบว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าของบ่อนหรือยังไง ถึงต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย ผมอยู่ข้างตำรวจ แค่ว่าอยากจะ ให้ข้อมูลทำหน้าที่ของผมให้สมบูรณ์
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสถาพรเหลาทองจเรตำรวจแห่งชาติดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงข้อมูลบ่อนการพนันของนายชูวิทย์พร้อมสั่งการไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาค 1ตรวจสอบบ่อนการพนันในพื้นที่กทมและปริมณฑลอย่างเร่งด่วนโดยให้รายงานผลกลับมายังผบ.ตร.ในวันที่ 30 มกราคมนี้ สุภโชคโอภาสกุลข่าว 3 มิติรายงาน
ความคืบหน้าการจับกุมยาบ้าและยาไอซ์รายใหญ่มูลค่านับพันล้านบาทในบ้านเช่าที่ปทุมธานี วันนี้เจ้าหน้าที่ขยายผลจับกุมผู้ต้องหาได้อีก2รายนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่นำตัวนายทหารที่ถูกซัดทอดเข้ามาสอบปากคำที่กรุงเทพมหานครแล้วครับ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดควบคุมตัวพันตรีปิยณัฐเจตจำรัดนายทหารสังกัดกองพันทหารช่าง302กองทัพภาคที่3พร้อมแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากค่ายบรมไตรโลกนาถพิษณุโลกมายังกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากนายนิพนธ์กันชาติผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาบ้าให้การพาดพิงว่าพันตรีปิยณัฐเป็นผู้ขับรถไปรับยาเสพติดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนำมาส่งให้นายนิพนธ์ที่พระนครศรีอยุธยาขณะเดียวกันศาลยังอนุมัติหมายจับจ่าสิบเอกวีนัทศรีใจนายทหารสังกัดเดียวกันซึ่งมีส่วนรู้เห็นและอยู่ในเครือข่ายยาเสพติดด้วยแต่หลบหนีการจับกุมไปแล้วตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพันตรีปิยณัฐมาถึงกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเมื่อเวลา 19 นาฬิกาโดยไม่มีทหารพระธรรมนูญเดินทางมาด้วย เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้ก่อนจะสอบสวนเพิ่มพร้อมกับนายทหารพระธรรมนูญ เบื้องต้นมีรายงานว่าพันตรีปิยณัฐสารภาพแล้วว่ารับจ้างขนยาเสพติดจริงได้ค่าจ้าง1 ล้านบาท ขณะที่พลตำรวจตรีคำรณวิทย์ทูปกระจ่างรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแถลงข่าวจับกุมนายทัชกรหรือโจ๊กช่อสัตยธรรมอายุ 39 ปีผู้ต้องหายาเสพติดที่เชื่อมโยงจากนายนิพนธ์เช่นกันเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารู้จักกับนายนิพนธ์มานานแล้วเนื่องจากเป็นลูกค้าที่ติดต่อกันที่เต็นท์รถเป็นประจำและได้เข้าร่วมขบวนการค้ายาเสพติดกับนายนิพนธ์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เรายังคงเกาะติดคดีตำรวจยิงผู้ต้องสงสัยค้ายาบ้าที่สกลนครนะครับคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ลงพื้นที่ที่สกลนครนะครับเพื่อดูจุดเกิดเหตุและเตรียมสอบข้อเท็จจริงจากชาวบ้านที่ร้องเรียนสงสัยว่าถูกตำรวจยิงและยัดยาบ้าในวันพรุ่งนี้ครับ นายสมชายโล่สถาพรพิพิธประธานคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยกรรมาธิการเดินทางไปที่จังหวัดสกลนครเย็นวันนี้เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีผู้ร้องเรียนว่าลูกชายถูกตำรวจยิงซึ่งระบุว่าเป็นการวิสามัญฆาตกรรมและพบยาเสพติดเป็นยาบ้าที่ศพผู้ตาย198 เม็ด โดยญาติสงสัยว่าเป็นการยัดยาบ้าในภายหลัง การเดินทางลงพื้นที่ในวันนี้คณะกรรมาธิการตำรวจได้ไปดูจุดเกิดเหตุจุดแรกที่หน้าร้านอาหารกินดื่มทางเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครซึ่งเป็นจุดที่นางสาวปนัดดาขวัญมาและนายเด่นชัยแสงฤทธิ์ซึ่งเป็นสองคนที่รอดชีวิตให้การว่าเป็นจุดแรกที่ได้ยินเสียงปืนโดยจุดดังกล่าวนี้เป็นจุดที่นัดกันกับเพื่อนเพื่อรับประทานอาหารที่ร้านกินดื่มส่วนฝ่ายตำรวจซึ่งเป็นผู้ถูกร้องระบุว่าจุดแรกที่มีการแสดงตัวเพื่อตรวจค้นตามแผนล่อซื้อยาบ้าคณะกรรมาธิการตำรวจนั้นได้ถ่ายและสอบถามข้อมูลที่จุดนี้ประมาณ 20 นาที จากนั้นได้ไปตรวจสอบจุดที่ 2 ครับซึ่งเป็นวงเวียนกลับรถภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครก่อนจะมาตรวจสอบจุดที่ 3 ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ทางเข้าปั๊มน้ำมันปตท.ตรงข้ามป้อมตำรวจสถานีตำรวจภูธรขมิ้น โดยจุดนี้ผู้ร้องเรียนระบุว่าเป็นจุดที่รถถูกยิงจนนายไพโรจน์แสงฤทธิ์หรือบอยซึ่งเป็นคนขับเสียชีวิตและจุดเดียวกันนี้ตำรวจซึ่งเป็นผู้ร้องนั้นผู้ถูกร้องนะครับระบุว่าเป็นจุดที่สกัดจับยาบ้าและถูกผู้ตายจะพยายามขับรถพุ่งชนจึงยิงสกัดแต่ทำให้คนขับเสียชีวิต ก่อนที่คณะกรรมาธิการจะมาตรวจสอบที่นี่ได้ไปตรวจสอบรถเก๋ง Honda Jazz ซึ่งเป็นรถคันที่เกิดเหตุที่สถานีตำรวจภูธรขมิ้นมาแล้วพร้อมกับถ่ายรูปไว้เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาข้อเท็จจริงในการลงพื้นที่วันนี้นั้นพลตำรวจตรีพลศักดิ์บรรจงสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครได้นำคณะกรรมาธิการลงตรวจสอบพื้นที่ครับ พรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาคณะกรรมาธิการจะเรียกผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์มาให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กองบังคับการตำรวจภูธรสกลนครเพื่อประมวลข้อเท็จจริงก่อนที่จะเสนอความเห็นในนามของคณะกรรมาธิการนะครับ เราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าเรายังคงติดตามปัญหาน้ำท่วมเพื่อเตรียมรับมือกับปีนี้นะครับโดยได้ข้อสรุปของกทม.และไปดูโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมผ่านมากว่า1 เดือนที่น้ำลดยังเดือดร้อนอยู่ครับ